สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า รหัสวิชาทหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง กับคุณครูดรุณีมนตรีรักษ์เช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการพูด มารยาทในการพูด การพูดมีความสำคัญ ต่อชีวิตมนุษย์นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเราใช้การพูดในการประกอบกิจการงานต่างๆ การสมาคมกับผู้อื่นนะคะ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานนะคะ การคบหาสมาคมกับผู้อื่นตลอดเวลาจนแม้แต่กระทั่งการทำประโยชน์แก่สังคม ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีประสิทธิภาพในการพูดทั้งสิ้นนะคะ การพูดเนี่ยมีความสำคัญทั้งต่อตนเองนะคะ และผู้อื่น ต่อตนเองก็คือการพูดผู้พูดที่พูดแล้วมีศิลปะในการพูดนะคะ ก็จะสามารถถ่ายทอดความรู้ที่เรามีให้กับผู้อื่นได้นะคะ หรือเป็นประโยชน์กับผู้อื่นก็คือเราสามารถนำคำพูดที่เรามีอยู่นะคะ ไปพูดแนะนำให้ความรู้กับผู้อื่นได้นะคะในการพูดก็จำเป็นที่จะต้องมีมารยาทในการพูด นักเรียนลองมาฟังความหมายของมารยาทในการพูดก่อนนะคะ มารยาทในการพูดหมายถึงผู้พูดมีกิริยาวาจาเรียบร้อย ท่าทางสง่างาม อ่อนโยน สุภาพ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ใช้ท่าทางประกอบคำพูดให้มากจนเกินไปนะคะมารยาทในการพูดมีดังนี้ หนึ่ง พูดจาไพเราะ สอง ไม่แย่งกันพูด สาม พูดด้วยถ้อยคำสุภาพไม่หยาบคายนะคะ สี่ พูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล ห้า ไม่พูดแทรกจังหวะผู้อื่น พูดด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เจ็ด ใช้ความดังของเสียงให้พอเหมาะ ไม่เบาหรือดังจนเกินไปนะคะ แปด ไม่พูดนินทาว่าร้ายผู้อื่น เก้า เปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้ซักถาม หรือแสดงความคิดเห็น การฝึกฝนให้มีมารยาทในการพูดนะคะ ควรปฏิบัติดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ต้องรู้จักกล่าวคำทักทายนะคะ สอง ต้องเป็นผู้ฟังที่ดี ข้อที่สาม ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์และก็น้ำเสียง สี่ ต้องไม่พูดจาดูถูก หรือข่มขู่ผู้ฟัง ข้อที่ห้า ต้องรู้จักใช้คำสุภาพนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการพูดไปแล้วนะคะ ถ้านักเรียนยังมีความสงสัย นักเรียนสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะคะ แล้วทำความเข้าใจกับเรื่องต่างๆนะคะ นักเรียนก็จะมีความชัดเจนในเนื้อหามากขึ้นนะคะ หลังจากที่นักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ นักเรียนก็มาทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะคะ เช่นเคย วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะคะ จำนวน ห้าข้อด้วยกัน ให้นักเรียน ให้นักเรียนนะคะ เลือกคำตอบข้อก หรือข้อขอที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนะคะ เหมือนเช่นเคยนะคะ ถ้าข้อไหนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถจดบันทึกนะคะ สิ่งที่นักเรียนไม่เข้าใจไว้นะคะ แล้วมาถามคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ วิชาภาษาไทย กับบทเรียนบทเรียนเรื่องมารยาทในการพูดนะคะ กับคุณครูดารุณีมนตรีรักษ์ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ